ค่ะมายุรีนะคะจากบริษัท S Bar นะคะบริษัทของเราจะเป็นบริษัท trading เม็ด Plastic ค่ะอยู่ในอุตสาหกรรม
ครับ
chemical ค่ะ
วันนี้ตำแหน่งงานที่กำลังมองหาเป็นตำแหน่งงานด้านไหนครับ
จะเป็น Key Account Executive นะคะหรือว่าฝ่ายขายทีมเซลล์อะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มเป็นตัวอย่างให้กับท่านอื่นด้วยตั้งแต่การโพสต์ job เลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับเคสคุณมายุรีเดี๋ยวขออนุญาตลองเป็นเมนูภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่าบางท่านสอบถามมาเอ๊ะจริงๆรายการเราส่วนใหญ่จะหลักๆใช้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับแต่ว่าท่านใดที่ถนัดเป็นภาษาอังกฤษไม่มีปัญหานะเดี๋ยวอันนี้ลองเริ่มต้นได้เลยครับอันนี้ต้องการคนมีประสบการณ์ไหมครับหรือว่า
อ่า ได้ครับ ครับ
fresh grad เอาด้วย
ครับ
จริงๆต้องการคนมีประสบการณ์ค่ะ
อ่ามีประสบการณ์นะครับ
โอเคเนี่ย เราเรียกเป็นมีประสบการณ์นะครับเอาคนที่ผ่านตำแหน่งอะไรมาได้บ้าง
ค่ะ
Key Account แน่นอนถ้าเป็นชื่อตำแหน่งเป็น Sales มา
ค่ะได้
เอาเหมือนกันได้เหมือนกัน
เอาค่ะใช่
งั้นเดี๋ยวลองดูนิดนึงอันนี้ถ้าพิมพ์ Key Account เข้าไปครับด้านล่างระบบจะแนะนำ
ครับ
ส่วนของ Sales มาด้วยอยู่แล้วเพราะถือว่าเป็นใกล้เคียงกัน
ครับ
Key Account Officer อย่างนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันถูกไหมฮะ
ได้ค่ะได้
นะครับ
แต่ไม่แน่ใจว่า Key Account Officer เนี่ยบางทีเขาจะมองไปถึงฝ่ายบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆครั้ง
อ๋อโอเคแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรา scope ด้วยสายด้วย
ครับ
keyword น่าจะไม่หลุดนะครับถ้าเป็น
ครับ
customer service อย่างนี้เอาไหมครับ
Customer Service จริงๆต้องการคนที่ออกไปพบลูกค้าเซลล์ใช่ Customer Service ส่วนใหญ่จะประจำออฟฟิศ
เซลล์มากกว่า เซลล์เซลล์ซะมากกว่านะ โอเคแล้วถ้าแล้วถ้า
ครับ
เราต้องการคนที่วิ่งหาลูกค้ามากกว่า
โอเคถ้าเป็นพวก project sales senior sales พวกนี้เอาไหมครับ
ครับ
ก็ได้นะคะตรงส่วนนี้รวมด้วย
เดี๋ยวเลือกไปเลือกไปเผื่อด้วยก็ได้แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ที่หนึ่ง
อันนี้เป็นตำแหน่งระดับ junior หน่อยถูกไหมครับถ้าเป็นพวก assistant อย่างนี้ให้ matching ไปด้วยเผื่อไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในตำแหน่งเนี้ยเรามองหาค่อนข้างกว้างนะคะทั้งในตำแหน่งของ Officer แล้วก็ถ้าเกิดว่าประสบการณ์มี experience ที่ดีอะนะคะแล้วก็เราเห็น
ครับ
attitude ที่ดีเนี่ยเอ่อ
ก็พิจารณา
อืม
ใช่ก็พิจารณาให้อยู่
โอเค
ครับ
ในตำแหน่งของอาจจะ assist manager
ครับ
ด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวในตัวอย่างอาจจะเลือก Sales Supervisor กับ Assistant Manager ไปด้วยอันนี้ถามเพิ่มเติมนิดนึงแล้วถ้าเป็น
ครับ
Marketing and Sales เอาไหมครับ Sales and Marketing โอเคงั้นเดี๋ยวเรานี้เลือกไปเผื่อ
ด้วยค่ะด้วย
โอเค
อันนี้ก็ถ้าแนะนำสำหรับท่านอื่นก็เลือกให้ครอบคลุมที่สุดนะครับทีนี้ Keyword นะครับคุณมายุรีอยากได้เป็นคำประมาณไหนบ้าง
ครับ
อืมต้องการคนในวงการอุตสาหกรรมเม็ด Plastic นะคะจะเป็นโพลิเมอร์ chemical
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
โอเค
โพลิเมอร์
polymer นะครับ Plastic นะฮะ
ครับ พลาสติก เม็ด Plastic พวกนี้นะ
เม็ด Plastic โอเคเดี๋ยวลองเป็น
ค่ะใช่ค่ะ
ภาษาอังกฤษ
เม็ด Plastic ภาษาไทยด้วยก็ได้เม็ด Plastic ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมีคำเฉพาะไหมครับที่ใช้
จริงๆที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโพลิเมอร์นะคะ
polymer นะ
หรือว่าใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นโพลิเมอร์
polymer แล้วก็เดี๋ยวลองดูนิดนึงนะ
พวกพวกยางพวกเรซินพวกนี้นี่คือ
เกี่ยวไหม
เรซินก็
เรซิน
ก็คือใช่ค่ะก็ใช้ในวงการเม็ด Plastic ด้วย
เรซินยางได้ไหม เรซินได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น
เรซิน
ใช่ค่ะ
เรซินไปด้วยก็ได้ครับทีมงาน
ครับผมเรซิน
เรซินนะฮะโอเคเม็ด
เทคโนโลยีโพลิเมอร์
เทคโนโลยีโพลิ
โอเค polymer technology โอเค เทคโนโลยีโพลิเมอร์นะฮะ
ครับ พวก rubber ด้วยไหมครับ
rubber จะหลุดไปไหมครับคุณมายุรี
ไม่แน่
Rubber จะหลุดไปนิดนึงคำว่า polymer ค่ะ
อ่า
ได้
rubber rubber อาจจะหลุดไปนะ
งั้นประมาณนี้ดีกว่าครับ
งั้นประมาณนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็สายอาชีพอันนี้จริงๆ
ค่ะ
น่าจะเป็นเซลล์นะไอตัวพี
ครับ
อาร์ advertising อาจจะตัดออกไปก่อนก็ได้นะโอเค
ครับ
อันนี้ next นะครับ แต่อันนี้ในขั้นตอนของ post job นะครับ อย่างที่แนะนำหลายท่านไป
ครับ
ถ้าให้ดีเนี่ย matching ไปกว้างกว่าตอนที่ search เนี่ยไม่เสียหาย เพราะว่ามันเป็นการส่งหน้าประกาศไปให้
ครับ
candidate คนยิ่งเห็นเยอะก็ยิ่งมีโอกาสได้รับใบสมัครเยอะ
อา ใช่ครับ
นะครับแต่ตรงไม่ตรง
อืม ค่ะ
adjust ให้มากน้อยอันนี้แล้วแต่แต่ละท่านเลย อันนี้เราพอใจผลลัพธ์ไปก่อนได้นะครับ
ครับ
วุฒิปตรีขึ้นไปไหมครับคุณมายุรี
ใช่ค่ะ
ปตรีขึ้นไปนะฮะ แล้วก
ทำงานในกรุงเทพไหมครับ
็
ปฏิบัติงานจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็โซนตะวันออกค่ะ
อ๋อ โอเค แต่หลักๆก็จะเป็นกรุงเทพปริมณฑล
โซนตะวันออก
อ๋อโซนตะวันออกด้วย
ตะวันออกครับ
ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองใช่ค่ะประมาณ
อ่าชลบุรี
นะครับโอเค
ครับ ฉะเชิงเทราครับระยอง
โอเคโอเคนะฮะโอเคแล้วก็เงินเดือนอันนี้
โอเคครับอ่ะ
range คร่าวๆประมาณเท่าไหร่ครับ
range คร่าวๆของเรานะคะจะอยู่ที่หมายถึง
ครับ
revenue นะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง หกหมื่น นะคะ
หกหมื่นโอเคนะครับโอเคประมาณนี้ก็ได้นะครับ
อ่าประมาณ หกหมื่น ครับ ครับผม
อันนี้ถ้า
มีรถ
มีรถโอเคงั้นอันนี้ในส่วนของโพสต์งานเนี่ยผมว่า
รถอ่า
ค่ะ
ประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูค่า search นิดนึงนะครับว่าจะเจอผลลัพธ์ประมาณไหน
ครับ เรื่องของมีรถก็จะอยู่ในฟิลเตอร์ที่น้องป๊อปแจ้งไปตอนแรกด้วยนะ ว่าเราสามารถใช้ search ได้นะครับ
อันนี้ผมทวนนิดนึงใครที่อยาก search ใครที่ไม่ได้มีตำแหน่งออนไลน์เนี่ยใช้
ครับ
Super Search ในการ search ตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าใครที่มีตำแหน่งออนไลน์อยู่แล้ว หรือกำลังจะโพสต์งาน แนะนำว่าทำแบบที่เราทำอยู่ก็คือ post job ไป
ครับ
แล้วก็ใช้ระบบ one click จะได้ไม่ต้องไปเซตค่า search ใหม่นะครับ
ผม
แต่จริงๆก็ทำได้ทั้งสองแบบนะทีนี้เนี่ย
เบื้องต้นเป็น
ตอนนี้เบื้องต้น
เรซูเม่นะฮะ
ผลลัพธ์จะจับคนที่เป็นสายเซลล์มาแล้ว step หนึ่งแล้วก็จะต้องมี keyword ที่เกี่ยวกับพลาสติกนะครับเดี๋ยวลองสไลด์ลงมานิดนึงอย่างคนแรกจะเป็นพลาสติกอ่า
ครับ keyword ครับ ครับ
plastic forming machines นะครับ เดี๋ยวสไลด์ลงมาคนที่สองนะฮะ คนนี้เป็น sales engineer sales executive senior position นะฮะ เกี่ยวกับพลาสติกโดยตรงนะ
ครับ
อืม
ครับจบวิทยาศาสตร์โพลิเมอร์มาด้วย
ครับ
อืมค่ะ
นะอ่า plastic product นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูคนที่สามนิดนึงนะครับ อย่างคนนี้ technical sales plastic resin
ครับ
อืมอืมค่ะ
พลาสติก
ครับ
ค่อนข้างตรงค่ะ
จริงๆ wording ตรงแล้วแหละ แต่ว่า
ใช่
ครับ
แล้วก็จะมีดูไฟล์แนบได้ด้วยนะครับ ว่าอย่างคนก็จะเจอ
ครับ
plastic resin plastic additive ในตัวไฟล์แนบตัว attach file แล้วก็อยากกรองอะไรเพิ่มไหมพวกคณะที่จบ serious ไหมอะไรพวกนี้ไหมครับ
จริงๆไม่ซีเรียสนะคะแต่อยากได้คนที่รู้ภาษาจีน
อ
อ่
หรือเกาหลี
า
า
ค่ะ
โอเค
ครับ มีทักษะด้านภาษานะครับ เป็นภาษา
จีน จีนอย่างเดียวหรือเปล่านะฮะหรือเมื่อสักครู่
จีนเกาหลี
จีนเกาหลีจีนเกาหลี
ครับ
เป็นหรือไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าต้องทั้งสองอ๋อโอเค
หรือหรือ
อย่างหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวลองเลือกจีนกับเกาหลีให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นิดนึงนะครับ จริงๆถ้าหาภาษาจีน
ร้อยกว่า
ถ้าภาษาจีนแล้วบางท่านเอ้ยถามว่าใช้ keyword พวกแบบ เอช เอส เค พวก keyword Chinese ได้ไหม
อืม
อันนั้นทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีของคุณมายุรีโพลิเมอร์กับ
ครับ
Plastic น่าสำคัญกว่า
ครับ
ให้เอา
อ่า
keyword อะเน้นไปพวกนั้น แล้วเราไปใช้ตัวกรองภาษาจีนภาษาเกาหลีเอา
ครับ
น่าจะง่ายกว่านะครับ
อืม
เดี๋ยวลองสไลด์มานิดนึงอ่า
ค่ะ
อันนี้ยังเจอสายเซลล์นะครับที่เป็น
ไปเกาหลี
เม็ด Plastic
ครับ
แต่ว่าอย่างคนนี้จะมี
อืม
skill ภาษาเกาหลีมาด้วย
ครับอังกฤษเกาหลี
อืม
อ่า
เวียดนาม
มีเวียดนามนะครับเดี๋ยวลองดูคนที่สองนิดนึงแต่
ค่ะ
ครับ
จำนวนจะน้อยลงแน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งจีนทั้งเกาหลีทั้งโพลิเมอร์ทั้ง
ครับใช่ครับ
Plastic นี่อาจจะไม่เยอะนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้อย่างคนนี้ก็จบวิทยาศาสตร์โพลิเมอร์นะครับจบวิทยาศาสตร์โพลิเมอร์แล้วก็ภาษาเกาหลี
ครับ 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 ครับ
อืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวลองสไลด์ลงมานิดนึงอย่างคนนี้ก็เป็น Sales Representative เกาหลีเหมือนกัน
ครับ
อาจจะเจอเกาหลีเยอะหน่อยแต่ถ้าอยากได้จีนลองไปตัดเกาหลีออกก็จะเจออ่ะอย่างคนนี้ไม่ได้จีน
อืมใช่
จีนกลาง
ถ้าได้ทั้งสองอย่างนี้อาจจะยากหน่อย <laughs> แต่ว่า
อืม
ต้องลองไล่ดู
<laughs> ครับ
ลองลองตัดเกาหลีออกได้ไหมคะ
จีน pure ใช่ไหมฮะ
ครับ
จีนอย่างเดียวเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวลองตัดเกาหลีออกนะครับ
ครับ
ปึ๊บปึ๊บแล้วลองดูผลลัพธ์จริงๆจะไม่เยอะแต่ว่าถ้าอยากให้ภาษาจีนเยอะกว่านี้จริงๆมีวิธีอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมลองดูให้นิดหนึ่งนะครับคือตอนนี้เราจะมีเรื่องชื่อตำแหน่งที่เราใส่ไว้คือถ้าสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าเออผลลัพธ์มันน้อยไปตัดชื่อตำแหน่ง
ครับ ครับ
อืม
ออกแล้วเราไปใส่สายอาชีพที่เกี่ยวกับการขายยังไงก็จะได้ผลลัพธ์เยอะขึ้นครับอย่างอันนี้เนี่ยเจอประมาณสามสิบห้าคนนะครับที่เป็นเกี่ยวกับโพลิเมอร์เป็นเกี่ยวกับ
ครับ
Plastic แล้วเป็นเซลล์นะครับแต่ว่าชื่อตำแหน่งเขาจะเป็นเซลล์เป๊ะๆประมาณเนี่ยสามสิบห้าคนใช่ไหมครับ
ได้ภาษาจีน ครับ ครับ
อันนี้ผมลองทิ้งท้ายให้คุณมายุรีดูเป็นไอ
อืมค่ะ
ครับ
เดียนะฮะแต่สามารถไปทำแบบอื่นต่อได้ก็คือลบชื่อตำแหน่งออกนะครับ
ครับ ทำได้ใช่ ที่ตำแหน่งเลย ครับ
แล้วก็แต่ว่าอย่าลืมไปใส่สายอาชีพนะครับสายอาชีพก็ไปใส่สายงานขายเลยกว้างๆนะครับแน่แล้ว
ครับตั้งแต่ ครับผม
อืม
ก็ดูผลลัพธ์เพราะว่าถ้าไม่ใส่สายงานแล้วเราเอาสายอาชีพออกเดี๋ยวมาหมดเลยวิศวกร
ครับ บางที ว่า
product อะไรมาหมดเดี๋ยวดูแต่คิดว่าน่าจะยังไงก็ได้จะได้เยอะกว่าตอนแรกนะ
ครับ ตัว keyword เดิมยังอยู่นะครับภาษาจีนยังอยู่นะครับ
ครับอย่างตอนนี้ก็จะขึ้นมาเป็นห้าสิบแปดคนก็อาจจะเจอเยอะ
ห้าสิบแปด
ใช่ครับ
ขึ้นลองทีมงานสไลด์ให้นิดนึงครับคือจะยัง
อืม
scope มาอยู่ในฝั่งของเซลล์แต่ก็อาจจะมีคาบเกี่ยวบ้างอย่างคนนี้เป็นแอดมินแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเซลล์ด้วยนะฮะเดี๋ยวสไลด์ลงมานิดนึงนะครับอ่ะอย่างคนนี้เป็น
ครับ ครับ ครับ
พี ซี อยู่ในสายงานขายอาจจะไม่ใช่เซลล์แบบ sales representative แต่ว่าก็อย่างน้อยเขาจบโพลิเมอร์นะครับเขาเป็นภาษาจีนก็จะเป็น
ครับ
choice ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
อืมค่ะสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะพอดีว่าอย่างเราหาทีมงานฝ่ายขายอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าถ้าเราคลิกเข้าไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยมันจะมีภาพไหมคะภาพผู้สมัคร
เดี๋ยวลองคลิกคนด้านบนให้ดูก็ได้ครับอ่านี่ฮะเดี๋ยวลองดูคนนี้นะครับยกตัวอย่างจริงๆถ้า preview นะครับจริงๆอันนี้เป็น
ครับ
concept search เผื่อบางท่านไม่รู้ด้วยถ้าคลิก
อืม
preview เนี่ยจะยังไม่เห็นชื่อกับไม่เห็นรูปนะครับแต่ว่าให้ดู detail ไปก่อนว่าตรงไหมนะครับแต่ถ้าสมมุติคุณมายุรีถูกใจท่านนี้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับดูโปรไฟล์แล้วตรงเนี่ยกดปุ่มสีเขียวปุ๊บ
ครับ
ก็จะเห็นรูปเห็นทุกอย่างที่เขาใส่มาแล้วเห็นชื่อเห็นเบอร์โทรนะครับ
ทั้งหมด ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามันจะไปลดเครดิตตามที่คุณมายุรีมีนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือลักษณะแบบนี้ดูได้กี่คนก็ได้
อืม
อันนี้ไม่เสียเครดิตนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เปิดหน้านี้เทียบหลายๆคนก่อนก็ได้ว่าคนไหนให้โปรไฟล์มันโอเคแล้วเราเราค่อยเปิดเครดิตนะครับ
ครับ
อืม
ก็จะเห็นพวกรูปเพราะว่าเข้าใจว่าถ้าในสายงานขายบางท่านอาจจะดูในเรื่องของรูปลักษณ์นะฮะดูในเรื่องของบุคลิกภาพอ่านี่ก็จะสามารถ
ครับ ครับ ครับครับ
ใช่ค่ะใช่เป็นเบื้องต้นเลยบางที
เพิ่มเติม
ใช่และที่จริงในของ
นะคะสำหรับ
Super Resume นะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือนอกจากรูปทางการที่เราเห็นแบบหน้าตรงไม่ใส่หมวกไม่ใส่แว่นดำแล้วเนี่ยยังมีรูปในส่วนของ
ค่ะ
Lifestyle Photo ด้วยนะฮะที่ว่า Candidate สามารถใส่มาได้สี่รูปเลย
ใช่
อื
ก็จะเห็นบุคลิกภาพเขาหลาก
ถ้า
ม
หลายมากขึ้นนะครับ
นะครับปัจจุบันก็ดูในส่วนตรงนั้นได้นะครับพวกที่ติดบัตรรูปที่เขาทำกิจกรรมหรือจริงๆน้ำหนักส่วนสูงจริงๆตรงนี้เราก็จะมีให้ใส่ไว้อยู่ด้วยนะ
ใช่
อืม
ครับ
ครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่ด้วยวิธีการของตำแหน่งนี้ที่เราดูกันคุณมยุรีดูผลลัพธ์แล้ว
ครับ
happy หรือยังครับกับวิธีการการกรอง
ก็ happy นะคะแต่คิดว่าคงต้องไป scope อาจจะต้องเปิด scope มากกว่านี้นิดนึงอาจจะด้วยวงการพลาสติก
ครับครับ ครับ
แล้วก็ภาษา
อืม
ใช่ใช่
มันก็เลยกรองออกมาค่อนข้างที่จะ
คือ
ครับ
เหลือเรซูเม่จำนวนน้อย
ใช่
โอ้
ก็อันนี้ถือว่ากรองเป๊ะๆแต่ว่าจริงๆถ้าลำพังพลาสติกแล้วอาจจะไปเพิ่ม
เนี่ย
keyword อื่นๆนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ไปใส่ภาษาเกาหลีไปด้วยก็จะเป็น
ก็จะช่วยได้
choice ที่
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ